สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มารีวิวธรรมชาตินะคะ แล้วก็มานั่งกินหมูกระทะริมทุ่งนะคะทุกคนจะเห็นบรรยากาศนะคะ ตอนนี้ใกล้จะถึงหน้าเกี่ยวข้าวแล้วนะคะ บางหมู่บ้าน บางบ้านก็เกี่ยวข้าวกันแล้วนะคะ เราจะมาดูบรรยากาศรอบๆกันค่ะนี่นะคะ อันนี้ เรามาดูกันนะคะ ตรงนี้สระน้ำนะคะ มีเปลนอนด้วยนะคะ สามารถมานอนเล่นนั่งเล่นก็ได้นะคะ ตรงนี้บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าวันนี้เราจะกินอะไรบ้างที่ริมทุ่งนะคะ เมนูอาหารเยอะแยะมากมายเลยค่ะ นี่ก็คือหมูกระทะร้านดั้งเดิมของเรานะคะ หมูกระทะร้านเพชรลำพูค่ะกำลังเดือดฝุดๆเลยค่ะเพื่อนๆ ดูนะคะน่ากินมากนะคะ มีหมูเบคอนนะคะ หมูสามชั้น ปูอัดนะคะปลาหมึกกรอบด้วยนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ โอ้โห ถ่ายไปน้ำลายไหลไปเลยนะคะ ยั่วๆมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ ยั่วๆมากเลยค่ะ น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้ม2รสเหมือนเดิมนะคะ ก็คือมีอันนี้คือน้ำจิ้มของหมูกระทะนะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือน้ำจิ้มของ แจ่วฮ้อนนะคะ ไหนมีอะไรดูบ้างนี่นะคะ กำลังเดือดเลยค่ะเพื่อนๆ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยนะคะ หมูกระทะร้านนี้เป็นหมูกระทะร้านเด็ดร้านดังในอำเภอหนองสองห้องเลยนะคะ ชุดละ200บาทค่ะ ซื้อ1แถม1นะคะ ก็จะมีเนื้อหมูให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะมี เนื้อเบคอนนะคะ แล้วก็มีปูอัด มีปลาหมึกกรอบด้วยค่ะ นี่นะคะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลยนะคะ ยั่วไหมคะ ยั่วไหมคะ หมูกระทะปะปุ หมูกระทุปุปะ ปะปะปุปะปุปุปะนะคะ มีความสุขทุกครั้งที่ได้กินหมูกระทะนะคะ กินแล้วรู้สึกว่ามีความสุขมากเลยค่ะ สดชื่นแจ่มใสนะคะ วันนี้คิดว่าน่าจะได้กินอยู่นะคะ หมูกระทะก็คงจะไม่ตกลงไปตรงกลางบ่อน้ำนะคะ ดูนะคะ โอ้โห หมูกระทะเราร้อนๆยั่วๆเลยจ้า โอ้โห สามชั้นแตกมัน น่าอร่อยมากเลยค่ะทุกคน โอ้โห ดูนะคะ ผักก็จะมีผักบุ้งนะคะ แล้วก็ผัก กะหล่ำปลีนะคะ โห ยั่วมากเลยค่ะ อุ๊ย น้ำลายไหลแล้วว่ะ ชอบกินมากเลยนะคะ หมูกระทะ
มันเดิน
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะรีวิวการกินหมูกระทะให้ดูนะคะว่า จะกินได้อร่อยแล้วก็ยั่วๆน้ำลายมากแค่ไหนนะคะ ยั่วๆค่ะ ยั่วๆค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนะคะ สวัสดีค่ะ